อยู่กับเกม เกม เกมใส่ เพิ่มเติมตกแต่งใส่นั้นนะครับ เออ มีนี้ด้วย มี อ้าว โฆษณาโฆษณาไม่มานะครับ โฆษณา เดี๋ยวเรากดปุ่มเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ อ้าว มาเพื่อ เกมชื่อ idle อ้าว อ่ะ โฆษณาจบเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ที่ผมตัดไปเพราะว่าผมกลัวจะติดลิขสิทธิ์นะครับ มากดกันเลยนะครับ ลดจำนวนเงินลดไปอย่างรวดเร็วที่แสดงที่แสดงด้านบนนะครับ ค่อยๆลดลงอย่างช้าๆทวีปต่างๆ ลักษณะค่อยๆเป็นรูปเป็นร่าง เรากดไปเรื่อยๆแล้วก็กดที่ดวงอาทิตย์นะครับ มันก็มันก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ นี่เราสามารถซูมกดจุดแต่ละจุดได้นะครับ นี่คือทวีปอเมริกาใต้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา อ้าว ออกตรงไหนเนี่ย เอาละ อ่าภูเขามาเรียบร้อยแล้วครับ เอาจะเลื่อนไปยังไงเนี่ย จะเลื่อนไปยังไงเนี่ย เอา โฆษณาโฆษณาจบเรียบร้อยแล้วแล้วหมุนยังไงเนี่ย หมุนยังไงเนี่ย หมุนยังไงเนี่ย หมุนไม่ได้อ่ะ ทำไมมันหมุนไม่ได้อ่ะ ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นทวีปยุโรปนะ เพราะว่าน่าจะเป็นยุโรป ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อ๋อตรงนี้เป็นอาร์กติก ด้านล่างเป็นอเมริกา แล้วหมุนรวน แล้วมันมันไป ทาง นี้เนี่ย เลื่อนไม่เป็นเราไม่ถนัดแนวนี้ ม้วนเราไม่ถนัดแนวนี้มันกลับหัว มันกลับหัว คือมันกลับหัว มันเล่นเป็นไหมเนี่ย อืม โฆษณาเยอะมาก เยอะเป็นพิเศษ มาเล่นต่อเลยครับ เดี๋ยว มันเลื่อน เลื่อนเราไม่ถนัดมันต้อง ถ้าจะให้มันไปข้างหน้าก็ต้องเลื่อนนิ้วตามแบบ มันยากอะ่ะ คือมันยากอะ่ะ แล้วหมุนยังไงก็ไม่รู้ มันไม่ถนัดแบบเนี้ย กดกันกดดีกว่า หมุนไม่ได้ก็ช่าง ตอนนี้เงินหมด เดี๋ยว กดปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ กดปั๊ม เมื่อปั๊มได้มากพอก็ กดไปเรื่อยๆ ตั้งค่าหนึ่ง ทำไมมันน้อยจัง ยากเลยอ่ะ
เฮ้ย